วันนี้นะคะจะพามาชมนะคะส้มโอนะคะ สวนยายรุนนะคะ ตาเถียนเอามาปลูกไว้ เกือบสิบปีแล้วค่ะ นี่ เป็นลูกให้กินทุกปีนะคะ เนื้อเขาอร่อยมาก เนื้อชมพู เนื้อแดงชมพู นะคะ ปีนี้เป็นลูกเยอะ ปีที่แล้วได้กินหกลูกนะคะ แต่ปีนี้ได้ คิดว่านะคะ ที่เป็นนี่ก็คง ก็คงติดแล้วล่ะ ก็คงจะโตได้ นะคะ ปีนี้ นะคะ ได้ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ประมาณสิบลูกค่ะ สิบลูก ได้ประมาณสิบลูกค่ะ ลูกหนึ่ง ได้ประมาณสิบลูกนะคะ ที่ประมาณไว้นี่ มันมีหลายลูกกว่านั้นอยู่ มันมีสิบกว่าลูกอยู่แต่ เผื่อ มันเสียมันเน่าด้วยนะคะ ก็คงจะได้กินประมาณนั้นแหละค่ะ ประมาณสิบลูกเลย โตแล้วปีนี้โตแล้ว นี่ นี่คือลูกส้มโอสวนยายรุนนะคะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่มากนะคะ ลูกเขาจะไม่ใหญ่มาก ประมาณสัก เกินครึ่งโลนิดนึง นะคะ มันเป็นพันธุ์เล็กแต่ว่าเนื้อมันอร่อยค่ะ เนื้อเขาหวานฉ่ำมากเลยนะคะ มี ให้กินค่ะ ส้มโอมีให้กินเหมือนกัน แต่ว่ามี มีอยู่สองต้นนะคะ มีอยู่สองต้น ส่วนต้นนี้เป็นหรือเปล่า ต้นนี้ปีที่แล้วได้กินสองลูก เขาให้ลูกสองลูก แต่ปีนี้มีหรือเปล่าไหนดูก่อนนะคะ สำหรับประโยชน์ของส้มโอนะคะ เขาก็ให้วิตามินซีนะคะ ให้ วิตามินหลายๆอย่าง นะคะ โอ้โห ต้นนี้ปีนี้ รู้สึกว่าจะไม่ติดเลย เป็นดอกเยอะนะคะ แต่ไม่ติด ใครมี วิธีการดีๆที่ทำให้ลูกส้มโอติด เล่าให้ฟังหน่อยนะคะ แต่แม่ครูอ้วนทำเอาปุ๋ยใส่แล้ว มันก็ยังไม่ติดอยู่ นะคะ เอาปุ๋ยใส่แล้วมันก็ยังไม่ติด นี่ ปีนี้ได้กินอยู่ค่ะ ได้กินอยู่ ส้มโอ สวนยายลุน <laughs> เอาพามาดูส้มโอค่ะพี่น้อง บ่มีหลายต้นดอกแต่พอได้กินนะคะ อืม นี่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  นี่คือส้มโอค่ะ ลูกเท่าโตกว่ากำปั้นแล้วนะคะ เท่ากับสองกำปั้นแล้ว กลับมานะคะ กลับมาก็คงแก่ แก่ทันอยู่ อ่า ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานกินค่ะ